ช่วยด้วยช่วยด้วยภูเขาไฟระเบิดจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวนะหรือว่านี่จะเป็นสัญญาณเตือนของร้าน LAWABUX ขอเช็คหน่อยสิเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้ LAWABUX อยู่ที่ rate เจ็ดร้านเติม Robux สุดคุ้มใครสนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอุ้ยอุ้ยร้อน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 
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมน้องๆเพื่อนพี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับใน best evil นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับซึ่งในวันนี้ผมจะเอากาโร่นะครับที่ผมเพิ่งสุ่มมาเมื่อวานนะครับเอามาลงดวลเรียลไทม์ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมถึงเอามา test เอามาลองกับเรียลไทม์ล่ะเพราะว่านะครับกาโร่ของผมเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มาใหม่ถูกต้องไหมแล้วของเขิงอะไรเนี่ยมันยังไม่มีมันยังไม่พอคุณผู้ชมครับก็ยังไม่สามารถสู้กับพวกคนที่อยู่ในลานประลองโหดๆได้คุณผู้ชมครับเพราะว่าบางคนเขาก็แบบเติมหนักอะไรอย่างนี้นะครับบางคนก็แบบจริงจัง gaming อ่ะเออแบบฟาร์มเช้ายันเย็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็สู้เขาไม่ได้เลยครับก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะมา test ให้คุณผู้ชมดูในดวลเรียลไทม์แล้วกันนะครับเมื่อวานผมลองแล้วแหละโหดมากคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าถ้าเกิดทีมเรามีแล้วทีมเขาไม่มีเนี่ยทีมเขาเนี่ยจะเสียเปรียบไปโดยปริยายเลยคุณผู้ชมครับโหดมากผมกล้าพูดเลยว่าอัตราชนะเนี่ยคุณผู้ชมครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up อ่ะอืมจริงๆนะครับเกือบร้อยอ่ะเออเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อแต่ถ้าเกิดว่ามีกาโร่เหมือนกันทั้งสองทีมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ <laughs> หนักอึ้งสำหรับเราเลยนะครับเพราะว่าทีมใครแม่งเขาเรียกอะไร rune ดีกว่าก็จะชนะไปอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูในการต่อสู้จริงเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคครับตอนนี้นะครับเหลือเวลาอยู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าดวลเรียลไทม์จะหมดเวลานะครับทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าเราจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนนะครับอ่าคุณผู้ชมครับโหพลังเขาเยอะกว่าผมนะเนี่ยเฮ้ยขี้โกง <laughs> จบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวละครกันนะครับว่าของเขากับของผมเนี่ยของใครมันจะโกงกับกันนะครับผมขอเอาแบบ หลอกๆไปก่อนคุณผู้ชมครับขอเอาแบบหลอกๆไปก่อนนะ จอยพวกนี้ใส่เข้าไปนะครับ อ่าดีไหมเนี่ยดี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 โอเคดีก็ดี <laughs> เอ้ยมันมีเขามีซอมบี้แมนคุณผู้ชมครับผมก็เอาไปเหมือนกันนะครับผมเอากาโร่ไปแล้วอีกตัวหนึ่งถามว่าเป็นตัวอะไร ก็น่าจะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์คุณผู้ชมครับอ่าเซตนี้ เซตนี้ work คุณผู้ชมครับ work work นะครับกาโร่ไว้หลังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแทงท็อปไว้ตรงนี้นะครับซอมบี้แมนไว้หน้าเอาซิลเวอร์แฟงไว้ด้านนี้แล้วก็อ่ะอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับมาดูซิว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับเซตนี้นะครับ <laughs> แทงห้าตัวคิดดู <laughs> คุณผู้ชมครับสายต่อสู้ห้าตัวครับบ้าไปแล้วนะครับโอเค ฝั่งเขาไม่มีกาโร่นะ ผู้ชมครับเฮ้ยแต่เขามีเมทัลไนท์ว่ะ อ่าไล่ฟันไปครับไล่ตบไปดิเก็บได้เวลากาโร่ผมแล้วครับผมตบไปเลย เป้าป้าป้า ป้าคุณผู้ชมครับเป็นไงแล้วก็สุ่มติดสถานะกระดูกเหลืองนะครับสามตัว เซฟไปแล้วครับผมทีมเพื่อนยังไง อือหืออ่ะได้เวลาของแทงท็อปทีมผมครับผมขอฆ่าอะตอมิกเขาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว damage ที่รุนแรงใช้ได้นะครับโอเคซอมบี้แมนเหรอซอมบี้แมนนี่ก็ต้องแบบอืมยิงใครเดียยิง ไอ้นี้ก่อนละกันไอ้ดำ อย่าให้มันยืนนานครับไม่ได้เสียว <laughs> เดี๋ยวเราไม่สามารถฆ่าอะตอมิกได้นะถ้ามันยืนนานเกินไป นี่ก็ปาดมาลายเป็นไงไม่เจ็บไม่คันนะครับเพราะมี Silver Fang นะครับอืม Silver Fang ก็ให้เกาะกับทุกคนนะครับอันนี้คือดีมากนะครับ combo set นี้ พี่ด้วงต่อยแม่งเลยป้าบเข้าไป ไม่ย่อท้อขึ้นมาเฮ้ยยังยังไม่แตกเหรอวะ นี่ไม่ย่อท้อมาเลยนะครับหมดก๊อกแล้วครับของฝ่ายมันนะครับเอาให้ตายเลยนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาในภายหลัง <laughs> โอเค ยิงปืนมาเอ้ยอะตอมิกก็เฉือนผมว่ะ อ่ายังไม่ตายอ่ารอบนี้ตายครับผมไม่ย่อท้อเรียบร้อยครับ จัดมาเมทัลไนท์ฝั่งเขาก็ ulti มาเหมือนเดิมนะครับ อืม buff damage เหรอโอเค buff damage ก็ buff damage นี่กาโร่ไล่ตบคุณผู้ชมครับ ได้เวลากาโร่ทีมผมแล้วครับ อ่าปับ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  ปับเรียบร้อยครับโอ้ยโคตรแรงคุณผู้ชมครับดูดิ <laughs> คือถ้ากาโร่ได้ซ้ำกระดูกเหลืองคุณผู้ชมครับโคตรแรงเลย เออเป็นไงแทงท็อปมาเตอร์ นี่ไล่ตบไปไม่หวั่นนะครับแทงท็อปมาเตอร์ผมก็จัดไปครับผมดุนอีกเหมือนกัน เออดูให้อะตอมิกเขาตายนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บเจ็บน้อยไปนะครับยังเจ็บไม่มากเท่าไหร่นะครับโอเคเรายิงใครเดียยิงด้วงดีกว่านะครับ ปับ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 อืม burn ด้วงก่อนนะครับจังหวะนี้ อะตอมิกคิซึมอีกแล้วครับโอ้โหแรงนะครับช็อตนี้เออไล่ตบไปนะครับได้เวลาด้วงของผมแล้วนะครับ ด้วงต่อยด้วงนี่ ปังเข้าไปด้วงชนด้วงครับเขาเรียกอี เอาไงซิลเวอร์แฟงต่อยด้วงอีกเหมือนกันป้าบ อืมวันนี้ทรงผมของผมก็จะแบบดูเซอร์ๆหน่อยนะครับพอดีว่าแบบเพิ่งตื่นนะครับตื่นมาปุ๊บก็อัดคลิปเลยนะครับ <laughs> ตื่นมาปุ๊บก็ถึงเวลาเรียลไทม์เลยนะก็ต้องขออภัยด้วยครับถ้าเกิดว่าแบบเสื้อผ้าหน้าผมอาจจะดูโทรมๆหน่อยนะครับ มา นี่ครับต่อยไปเลยได้เวลาของกาโร่ผมอีกรอบครับผมไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บผู้ชมครับโอ้โหแสนสองแสนสองถือว่าเยอะนะครับ คือระดับแสนสองแสนเนี่ยในดวลเรียลไทม์เนี่ยถือว่าเยอะนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยยังไงเนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่าคุณผู้ชม ผมว่าแย่แล้วนะเนี่ยได้เวลากำลับด้วงเขาก่อนเลยครับปั๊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 บแตกไหมแตกครับโอเคไม่โดนสะท้อนนะครับตอนนี้ด้วงผมยังอยู่นะอ่ะ และที่สำคัญก็คือกาโร่ยังอยู่นะครับไม่ย่อท้อครับ เรียบร้อยครับ <laughs> เป็นไงเป็นไง <laughs> ไม่ย่อท้อเสร็จนะครับไล่ตีกลับ ขี้แตกเลยมึงอะได้เวลาด้วงของผมฮิวเลือดเลยครับอือด้วงเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ มาเลย ยังไง เอ้ยมันยิงกาโร่ผมแตกคุณผู้ชมไม่ดีแล้วครับอย่างนี้ไม่ดีแล้วนะครับ อุ้ยแทงท็อปแม่งแรงแทงท็อปแม่งแรง คุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับ ซอมบี้แมนยิงมันปั๊บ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  ปั๊บเรียบร้อยครับแตกสวย <laughs> เป็นไงคุณผู้ชมครับดูดิและนี่ก็คือความสามารถที่โหดอีกอย่างหนึ่งนะครับของกาโร่ก็คือไม่ย่อท้อนะครับฟื้นขึ้นมาแม่งไปไล่ตบเขาอีกอ่ะโกงเกิน โอเคครับเดี๋ยวมารอบต่อไปรอบนี้เจอคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะแต้มแต้มน้อยกว่าผมคุณผู้ชมครับรอบที่แล้วแต้มเยอะกว่าก็ยังแพ้นะครับรอบนี้แต้มน้อยกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะแพ้ผมอีกหรือไม่นะครับ อืมรอบนี้ผมขอเอาเป็น เอาพี่ด้วงไปก่อนแล้วก็เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตัวหลอกไปก่อนนะครับเขาจะได้ไม่รู้ไงว่าผมมีตัวโหดนะครับโอเคครับผมเอาซอมบี้แมน กาโร่นะครับแล้วก็ แทงท็อปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือที่ของผมนะครับเวลาโดนเรียลไทม์ก็คือผมจะเอาตัวเขาเรียกอะไรตัวทั่วไปออกไปก่อนนะครับส่วนตัว meta ที่ติด meta เนี่ยค่อยเอาออกมาทีหลังนะครับเขาจะได้ไม่ดักทางเราไงถูกต้องไหมนะครับโอเคครับอืมจัด ตำแหน่งก็ประมาณนี้ครับผมเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ไม่มีกาโร่ก็ลองเอาตัว damage แรงๆสักตัวหนึ่งมาก็ได้นะครับอย่างหน้ากากหวานก็โอเคเลยนะครับโอเคครับได้เวลากาโร่เปิดแล้วครับเปิดใครก่อนดีเปิดด้วงแล้วกัน อืมแต่มันก็ตีงูอยู่แล้วนะเลือกทำไม โอเคครับฮะติดกระดูกแล้วครับได้เวลาของแทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปเนี่ยผมว่า เอาไว้ดุล เมทัลไนท์เขาดีกว่านะครับอืมเมทัลไนท์มันเป็นตัว buff ไง ถ้ามันได้ buff สองรอบติดก็คงจะไม่ดีนะเออโอเคครับได้เวลาของซอมบี้แมนของฝ่ายผมเลยครับยิงด้วงไป ปับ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 หุ้ยด้วงเขาบางมากคุณผู้ชมครับ คนนี้น่าจะ rune rune ไม่โหดนะครับ rune อ่อนนะครับ อืมดูเลือดดิ แป๊บเดียวลบแป๊บเดียวลดแป๊บเดียวลดอะ เลือดน้อยมาก แล้วดูฝั่งผมนะครับกว่าจะลดแต่ละทีนะครับเออนะครับด้วงเขาแตกแน่นอนป้าบเห็นไหม <laughs> รูนเขาไม่โหดอะครับเลือดเขาน้อยเกินไปอ่ะอืมอันนี้ก็ตายนะครับ ซอมบี้แมนก็น่าจะครึ่งหลอดประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคครับคนนี้น่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ auto เลยแล้วกันนะครับอืม auto ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับดูดิ ผมให้กาโร่แทงท็อป ซอมบี้แมนด้วงนะครับ auto ไว้นะครับตัวที่เหลือก็ยืนแทงไปแล้วกัน นะครับเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงดวลเรียลไทม์เนี่ยมันสนุกนะเว้ยแต่มันจะไม่สนุกตรงที่ rune เราไม่เท่าเพื่อนนะครับ <laughs> ซึ่งในเขาเรียกอะไรอะ Battle Pass ที่ผ่านมา เขาเรียกอะไรนะ Hero Support ผมผมไม่ได้ทำจนครบไงเสียดายนะไม่ได้ rune ความเร็วสามสิบเก้ามานี่เห็นไหมเขายอมแพ้แล้วครับ <laughs> สู้ไม่ได้เลยครับต้องยอมแพ้ไปอย่างที่ผมบอกไหมครับทุกคนว่าโอกาสชนะเนี่ยมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่เจอทีมกาโร่เหมือนกันอ่ะเออแต่ถ้าเจอเหมือนกันนี่ก็ต้องวัดกันที่ rune ที่ของที่ตัวละครด้วยนะมาครับเฮ้ยรอบนี้เจอ พันหกร้อย เยอะมาก พันหกร้อย นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเอาตัว ตัวหลอกไปก่อนแล้วกันนะครับผู้ชมครับรอบนี้โอ้โหเขามีกาโร่วะเฮ้ยรอบนี้ได้วัดกันแล้วครับผมว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แย่ละสิแย่ละสิเออผมเอาไปเหมือนเดิมมันจะ work ไหมวะต้อง work ดิ ผู้ชมครับฝั่งเขาเอาอะตอมิกมาว่ะโอเคครับอืมผมจัดเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับ ผมมั่นใจ <laughs> ผมมั่นใจแต่ถ้าแพ้ก็คงจะต้องโทษรูนแล้วนะครับว่ารูนผมแม่ง กากกว่าเขาจริงๆนะครับอะไรประมาณนี้ โอเคครับ นี่ไล่ตบหุ้ยถึกใช้ได้นะครับเนี่ย ผมอยากรู้ว่ากาโร่เขาจะแรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับได้เวลากาโร่ผมเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบเลยครับไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยมันไล่ตีโอ้โหแรงแรงแรง กาโร่มันแรงใช้ได้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยแรงอยู่แรงอยู่แต่รู้สึกว่าของผมจะแรงกว่านะเมื่อกี้ ปัญหาคือกาโร่ผมจะตายแล้วครับ กาโร่ผมจะตายแล้วครับได้เวลาแทงท็อป ผมว่าผมดุนกาโร่มันก่อนดีกว่านะครับอันตรายครับทุกคน อื้อเอาไอ้ขี้แตกเฮ้ยนั่นไง ไอ้ไล่ตีมาไล่ตีมาได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ด้วงผมจะตายผมขอเก็บพลังงานไว้ให้ด้วงนะครับผมยิงไอ้ ไอ้นี่แหละนะครับไอ้นี่แหละมีประโยชน์สุดแล้วนะครับยิงไอ้นี่ โอเคครับ อืออุ้ยอุ้ยดีดีดีนะอะตอมิกกูมีโล่นะครับ <laughs> ไม่งั้นเฉือนซิลเวอร์แฟงกูแตกแน่นอน เออคือการมีซิลเวอร์แฟงในทีมก็จะดีแบบนี้ทุกคน มันจะฮิวเลือดเอ้ยไม่ใช่มันจะมีโล่ป้องกันอ่ะมันจะลด damage ได้นะครับ โอเคได้เวลาด้วงแตกแล้วนะครับป้าบเข้าไปเรียบร้อยครับตัวปัญหาไปอีกหนึ่งนะครับทีนี้ก็ไอ้นี้ครับผมตัวปัญหา ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ แทงท็อปครับดุนกาโร่ผมแน่นอนนะผมไม่ต้อง เดาเลยเอ้ยไม่ใช่เหรอไปดุนใครอะไปดุนด้วงกูเหรอ หรือว่ามันเขาอาจจะเล็งเอ่อซิลเวอร์แฟงของผมนะครับซิลเวอร์แฟงของผมถึกมากนะครับเพราะว่ามีโล่นะครับทุกคนได้เวลากาโร่รอบที่สองครับผม ย่าปั๊บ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 จ้า เรียบร้อยครับ เจ็บดีเจ็บดีกาโร่เขาสวนมาครับปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หนึ่งแสนครับทุกคนอือหือยังไงอะของผมแรงกว่าหรือเปล่า <laughs> อะตอมิกคิซึม เจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับอะตอมิกอุ้ยดุนไม่ได้โอเคครับดุนด้านล่างแล้วกันนะครับแตกสอง อีกตัวนึงก็น่าจะติดไม่ย่อท้อนะครับโอเคครับฮิวเลือดมาจัดไป เรียบร้อยครับทีนี้ได้เวลาซอมบี้แมนฝั่งผมนะครับตอนนี้พลังงานเหลืออยู่สี่นะครับอ่าได้ใช้สองตัวพอดีโอเค เอาเป็นค่ายตัวนี้แหละนะครับตัดตัวปัญหาก่อนนะครับ ป้าบเรียบร้อยตายครับ ทีนี้ได้เวลาพี่ด้วงรีเลือดครับไอพี่ด้วงยังเลือดเต็มว่ะทุกคน พี่ด้วงยังเลือดเต็มว่ะ เออเก็บพลังงานไว้ใช้ละกันนะครับโอเคต่อยธรรมดาไปอีนะครับซอมบี้แมน คุณผู้ชมดูดิเห็นไหม <laughs> นี่คือจะ นี่คือการจัดเซต combo ฝั่งผมนะครับจะเน้นเป็นถึกโคตรๆนะครับเอาตัวละครสายแทงมาห้าตัวนะครับสายอาวุธแค่ซอมบี้แมนตัวเดียวนะครับดูฝั่งเขานะครับมีตัวบางๆเยอะเลยนะครับ อย่างอะตอมิกเนี่ยเอามายืนก็ตายฟรีนะครับทำอะไรผมไม่ได้ครับเพราะว่าผมทีมถึกไงได้เวลากาโร่ผมออกโลอีกรอบนะครับ จ้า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  เชี่ยเรียบร้อยครับ ติดไม่ย่อท้อฝั่งเขาโอเคนะครับฟื้นมา ต่อยมาครับยังไงอุ้ยรู้สึกว่า damage เขาเริ่มแรงขึ้นนะเนี่ยแสนเจ็ดแต่ยังไม่คณามือครับผมทีมผมแม่งโคตรถึก อะตอมิกกิซึมเรียบร้อยครับกาโร่ผมไม่ย่อท้อแล้วไป <laughs> กูพากไม่ทันเลยเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายใหม่นะเมื่อกี้กาโร่ผมโดนอะตอมิกคิซึมนะครับตายแล้วก็ไม่ย่อท้อแล้วก็ลุกขึ้นมานะครับไปไล่โจมตีอะตอมิกแตกป้าบเข้าไปนะครับทุกคนครับแล้วก็รู้สึกว่าด้วงของฝั่งผมนะครับจะสะท้อนเข้าหน้าทางซอมบี้แมนแล้วก็กาโร่นะครับทำให้แตกทั้งสามตัวเลยนะครับเมื่อกี้นะ <laughs> อืมก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนครับสำหรับกาโร่ตัวละครใหม่นะครับถามว่าโกงไหมก็โกงใช้ได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าถ้ามันได้อยู่นานๆยืนนานๆเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นเพราะสถานะกระดูกสีเหลืองของมันอ่ะเวลาใครไปจี้อ่ะแล้วจี้สักรอบสองรอบเนี่ยกาโร่ก็จะ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนครับแล้วมันจะแรงมากๆนะครับอยู่ได้จนถึง late game เลยนะโอกาสชนะก็เหมือนที่ผมบอกแหละนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะถ้าเกิดไม่เจอคนที่ rune โหดกว่านะครับการสู้ใน real time โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าใครถูกใจนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมได้นะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าวู้ฮู้ <laughs> ขอจัดทรงผมใหม่ก่อนนะครับวันนี้เซอร์มากนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งตื่นจริงๆนะครับเนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้กินนะครับทุกคนอืมโอเคครับ ขอไปโกนหัวก่อนนะครับอืมจริงๆมันเป็นแผนของผมเองนะครับผมตั้งใจจะทำทรงผมแบบกาโร่ครับแบบเนี้ยเนี่ยแบบหัวแยกอะครับหัวหัว <laughs> หัวแบบเนี้ยคุณผู้ชมครับผมจะทำทรงผมแบบกาโร่นะครับกูจะทำได้ไหมวะเนี่ยต้องได้ดิครับ